แล้วก็จากโจทย์ เอช ศูนย์ ก็คือความแปรปรวน หนึ่ง เท่ากับความแปรปรวน สอง H เอช หนึ่ง ก็คือความแปรปรวน หนึ่ง ไม่เท่ากับความแปรปรวน สอง นะคะ โดยที่ค่าระดับนัยสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง โดยที่จะใช้สูตรที่จะหานะคะ คือ F เท่ากับ S หนึ่ง กำลังสองส่วนด้วย S สอง กำลังสองนะคะ แล้วก็ค่า degree of freedom ก็คือ N หนึ่งลบหนึ่ง แล้วก็ N สองลบหนึ่ง นะคะ จากโจทย์จะได้ค่า เอช ศูนย์ ความแปรปรวนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เอช หนึ่ง ความแปรปรวนไม่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ค่านัยสำคัญเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยอันนี้นะคะเราจะสามารถใช้สูตรก็คือ chi square เท่ากับ n ลบหนึ่ง วงเล็บนะคะ แล้วก็เป็น s กำลังสองส่วนด้วยค่าความแปรปรวนนะคะ แล้วก็ค่า degree of freedom ก็คือ n ลบหนึ่ง นะคะ จากโจทย์ก็คือ เอช ศูนย์ p เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองศูนย์ เอช หนึ่ง จะ p จะไม่เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ โดยที่ระดับนัยสำคัญก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ จากสูตรเราจะใช้คือ z เท่ากับ p p prime นะคะ ลบด้วย p ศูนย์ ส่วนด้วย square root p q หารด้วย n นะคะสมมติฐานนะคะ เอช ศูนย์ ก็คือ p หนึ่ง ลบ p สอง เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ สมมติฐานที่สองก็คือ เอช หนึ่ง p หนึ่ง ลบ p สอง ไม่เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ระดับนัยสำคัญก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยที่เราจะใช้ตัวทดสอบก็คือ z เท่ากับ p prime หนึ่ง ลบด้วย p prime สอง ทั้งหมดลบ ศูนย์ นะคะ ส่วนด้วย square root p q วงเล็บ หนึ่ง ส่วน n หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ส่วน n n สอง วงเล็บปิดนะคะ